สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกกันนะคะ ว่าเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีมีน วันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า เป็นต้นไปนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ราศีมีนประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือคนเกิดลัคนาราศีพิจิก เป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือคนเกิดลัคนาราศีพิจิก เมื่อดาวพฤหัสเดินเข้าราศีมีน จะเป็นคนที่โชคดีทางด้านการเงินเป็นอย่างมากนะคะ คนที่มีหนี้มีสินนะคะ ที่มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ เมษาหกห้าเป็นต้นไป การเงินจะมีทางออกที่ดีมากนะคะ การเงินจะมีทางออกที่ดีมาก แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านของการเงินนะคะ เพราะว่าดาวการเงินได้ตำแหน่งเกษตรหรือตำแหน่งมาตรฐาน หมายความว่า คุณจะได้เงินก้อนเข้ามา เงินทองจะไหลมาเทมานะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีธุรกิจก็จะมีธุรกิจเข้ามา มีธุรกิจมีการงานอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่ง ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือคนเกิดลัคนาราศีพิจิก จากปีที่ผ่านมาอาจจะการเงินมีปัญหา แต่พอเมษาหกห้าเป็นต้นไปแล้ว การเงินจะดีมากๆนะคะ ดีมาก จนถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีโอกาสเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ธุรกิจใหม่ๆอาจจะเป็นธุรกิจที่นำของเข้ามาจากต่างประเทศ หรือนำของต่างถิ่นต่างที่นะคะ เข้ามาขายนะคะ หรือเป็นลักษณะของการขายออนไลน์ก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกคนที่อยากจะมีลูกก็มีโอกาสที่จะได้ลูกนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลูกนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลูก แล้วก็ลูกน้องบริวารก็จะดีนะคะ จะเข้มแข็งนะคะ จะเข้มแข็ง บางคนก็โชคดีถึงขั้นที่ว่าบุตรหลานบริวาร ประสบความสำเร็จทางด้านของการเงินทางด้านของหน้าที่การงานก็ได้เงินได้โชคลาภจากบุตรหลานนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือคนเกิดลัคนาราศีพิจิก ปีหกห้านะคะ เมษายนหกห้าถือว่าเป็นปีที่โชคดีมากๆนะคะ การทำนายทายทักเป็นการนำทายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงกันเลยคนหนึ่งถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดี